แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะพาทุกคนมายืดผมค่ะ ทำสีกันไปหลายคลิปแล้ว วันนี้เอายืดผมมาฝากนะคะ วันนี้ลูกค้านะคะเข้ามาปรึกษาเป้ว่าผมผ่านการสระปิดผมขาวมาตลอดเป็นสีเข้มนะคะ อยากรู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง อยากยืดตรงจะยืดได้ไหมนะคะ ผมลูกค้าทุกคนหยิกเหมือนผมดัดเลย หลังจากที่ล้างผมมาแล้วลอนแบบแน่นๆนะคะ หยิกมาก ก่อนอื่นเลยนะคะ พาลูกค้ามาล้างผมเสร็จแล้วก็จะมาแบ่งช่อผม เป้จะเติมตัว Slick Liner นะคะ หรือเชื่อมแกนลงตรงปลายสุดก่อนเลย เพราะว่าค่อนข้างอ่อนแอนะคะ แต่บริเวณตรงอื่นก็คือแข็งแรงนะคะ พอหลังจากที่เป้เติมช่วงปลายแล้วนะคะ เป้ก็จะมาทำการผสมน้ำยายายืดนะคะ อัตราส่วนเบอร์ 0 2 ส่วน เบอร์ 2 1 ส่วนนะคะ แล้วเป้ก็จะใส่ตัวเซรั่มเข้าไป 1 บีบนะคะ สาเหตุที่เป้จะต้องผสมตัวเบอร์ 2 เข้าไปด้วย เนื่องจากว่าผมลูกค้านะคะ เป็นผมที่แข็งแรงและหยิกก็จริง แต่ผมลูกค้าเป็นผมที่ค่อนข้างเส้นเล็กค่ะ ก็เลยต้องผสมเป็น 2 สูตรนะคะ ลงไปในถ้วยเดียวกัน เวลาลงน้ำยานะคะ เราก็จะแบ่งชั้นไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ลงน้ำยาให้สุดปลายไปเลยค่ะ ลงให้ทั่วเลยนะคะ เพราะว่าผมลูกค้าเคยยืดมาเมื่อหลายปีแล้ว แล้วก็หมดเชื้อยืดไปแล้วหยิก 100% เลยค่ะทุกคน หลังจากที่ลงทั่วทั้งหัวเราก็จะห่อแรปใสเหมือนตอนที่เราทำสีผม แล้วก็จะอบไอน้ำให้ลูกค้าเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเป้ก็จะทำการเช็คว่าได้ความยืดหยุ่นหรือยังนะคะ ตรงด้านข้างเนี่ยยืดหยุ่นเร็วมากค่ะทุกคน แต่ด้านหลังท้ายทอยนะคะ ยืดหยุ่นยังไม่ได้ 100% เท่าที่เป้ต้องการนะคะ เป้ก็จะใช้น้ำยาตัวที่เหลือนะ เข้ามาแต้มเพิ่มนะคะ แล้วก็หวีหวีหวีอีกให้เหยียดตัวนะคะ อีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วเป้ก็จะพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ พักผมไว้นะ เสร็จแล้วเราก็จะพาลูกค้านะคะ ไปล้างผมด้วยน้ำเปล่าค่ะทุกคน พาลูกค้ามาเป่าผมนะคะ จนแห้งสนิทเลย แล้วก็มาแบ่งชั้นผมนะคะ เพื่อที่จะหนีบนะคะ การที่เราลงยายืดครั้งแรกนะคะ ก็ทำให้ผมตรงขึ้นประมาณ 70% นะคะ แล้วทุกคน แต่ทีนี้นะคะ จะทำให้ตรงเงาสวยงามนี่ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องหนีบผมนะคะ จนกว่าจะขึ้นเงาเป็นช่อเล็กๆ ใครมีที่หนีบผมตัวเล็กๆ หน้าแคบๆนะคะ ก็ใช้แบบนั้นได้เลย แต่เป้อะเป็นคนมือใหญ่ตัวใหญ่ค่ะทุกคนไม่ถนัดใช้ตัวเล็กๆนะคะ เป้ก็เลยใช้เป็นตัวกลางไซส์กลางนะคะ หนีบแล้วมันกระชับมันถนัดมือนะคะ พอถึงแม้ว่าเป้จะใช้เป็นที่หนีบตัวใหญ่นะ ไม่ต้องกลัวว่าโคนจะงอนะคะ เพราะว่าเป้ก็จะต้องไดดึงนะคะ ทีละชั้นทีละชั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเป้จะหนีบไปครบทั้งหัวแล้วถึงไดเก็บงานทีเดียวเนาะ หลังจากที่เราหนีบให้ทั่วนะคะ หนีบจนกว่าจะขึ้นเงานะคะ เป้ใช้ความร้อนอยู่ที่ 200 องศา ส่วนบริเวณปลายที่อ่อนแอเป้จะใช้ 180 นะคะ ทุกคน หนีบจนกว่าผมจะขึ้นเงาเลยนะ แล้วก็ไดเก็บแบบนี้นะคะ ทุกระยะเลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะ พอเรา ทั่วทั้งหัวเสร็จ เราก็จะมาผสมครีมโกรกค่ะ เป้จะใช้แว็กโลนิกนะคะ ใส่ไปประมาณปลายๆช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความเงาและความนุ่มลื่นให้กับเส้นผมเป็นเคล็ดลับของที่ร้านเป้นะคะ เสร็จแล้วทำการแบ่งผมนะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็แบ่งด้านหลังเป็นชั้นๆ เพื่อลงครีมโกรกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูไม่ให้เป็นชั้นหนาเกินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวครีมโกรกจะเข้าไปไม่ทั่วถึงนะคะ เวลาลงครีมโกรกก็ไม่ต้องป้ายไปถึงหนังศีรษะนะคะ อาจจะเว้นมานิดนึง เสร็จแล้วเราก็ลูดลูดลูดนะคะ พอเราลูดไปลูดมาเนี่ย เดี๋ยวเขาครีมเขาก็จะไหลไปถึง โคนผมเองนะคะ ไม่ต้องไปป้ายจน ชิดหนังศีรษะแบบแนบไปเลย จะทำให้โคนผมลูกค้างอ และโคนผมลูกค้าแนบจนเกินไปแล้วออกมาไม่สวยนะคะ ลงไปเลยฉ่ำๆ ตัวนี้ต้องลงให้ฉ่ำห้ามประหยัดนะคะ ตัวครีมโกรกเนี่ยจะทำให้ผมสวยขึ้นเงา เพราะฉะนั้นจะต้องลงให้ชุ่มเลยนะคะ ทั่วทุกเส้น ลูดแล้วลูดอีกคลึงแล้วคลึงอีกนะคะ แล้วเวลาถ้าเกิดลงไปสักระยะหนึ่งเกิดรอยย่นบนเส้นผมนั่นคือความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการช็อตนะคะ เราห้ามปล่อยผ่านนะ มีเซรั่ม มีทรีทเมนต์ดีๆ ก็เอามาป้ายแล้วก็ลูดๆจนกว่าผมจะคลายตัว ทำแบบนี้ไปเลยให้ทั่วทั้งหัวเสร็จแล้วก็ป้ายให้ชุ่มค่ะ หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำหวีเหมือนรอบแรก พาลูกค้าไปล้างผมให้เรียบร้อย ทำทรีทเมนต์เรียบร้อย ออกมาก็จะได้ผมสวยๆแบบนี้ลูกค้าบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่ดีที่สุด เพราะว่าไม่มีเส้นไหนช็อตแม้แต่เส้นเดียว ลูกค้าเคยยืดผมแล้วช็อตตลอดนะคะ ครั้งนี้มาหาเป้ครั้งแรกแล้วก็บอกว่าประทับใจมากๆ ต้องขอบคุณลูกค้าที่ติดตามเป้ และขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปเป้จนจบผิดพลาดประการใด เป้ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้เป้นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ